ครับ อยู่กับผมช่างอารม์ซอยนคร ก็ คุ้นๆกันไหมรถด้านหลังครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเรียกเจ้าของรถมาเดี๋ยวครับ จานจาน เป็นไรอ่ะ อ๋อ
<laughs> เหมือนไม่มีอะไรเล่น
<laughs> เป็นไรกันครับเนี่ย
ก็วางก่อนกูสาวหาพร้อมมาครับผม
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมวายควันหอม
คุ้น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 
<laughs> คุณคุณคุณวันนี้วันนี้มาอยู่อู่น้องอามนะครับเขามาขอรีวิวรถนะก็สภาพนี้กันเลยนะฮะมากันสภาพนี้เลย นะว่าไงน้องอาม
<laughs> ก็ เอาจาก เริ่มแรกก่อนพี่ว่าทำไมถึงมาเริ่มใช้ วี อาร์ พี่เอาแบบย่อๆหน่อย
ย่อๆเหรอย่อๆก็คือว่า พ่อพี่เนี่ยมี อาร์ แซด อ่ะมี อาร์ แซด แล้วทีเนี้ยไอเราก็อยากขี่ตามพ่อไงแต่คือมันหา อาร์ แซด ไม่ได้ก็อ่ารายละเอียดในช่องผมมีในช่องผมมีนะที่ทำไมมาเล่น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
อ่านะครับก็นั่นแหละไปเล่น อาร์ แซด แล้วทีเนี้ยมันหาไม่ได้มันหา อาร์ แซด ในช่วงนั้นไม่ได้เลยมันได้มันมันมีแต่ว่ามันไม่ work อ่าสภาพมันห่วยไปหน่อยนะฮะเครื่องมันดังมันกาวแล้วก็ผมก็ทำไม่เป็น แล้วก็ดูไปดูมาก็ไปจับ วี อาร์ มาเพราะว่าอ่า มันอยู่ใกล้ๆกับที่ผมไปดู อาร์ เอ็กซ์ แซด พอดีนะฮะแล้วก็บวกกับว่ามันเป็นตัวหลังของ อาร์ เอ็กซ์ แซด ด้วยนะฮะก็เลยว่าเออจับมาเล่น อาร์ เอ็กซ์ แซด ก็ไม่ได้ซื้อนะฮะกลายมาเล่น วี อาร์ นะคร่าวๆประมาณนี้แหละถ้าถ้าเต็มๆเดี๋ยวมันจะยาวกว่านี้
เออเต็มเต็มก็จะยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้เยอะเลย
ก็ เริ่มแรกมันก็สภาพดีกว่านี้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ทีแรกมันมันดีกว่านี้มันจอดนานไปหน่อยก็จอดตากแดดแล้วเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเอาออกมาก็มอเตอร์วาล์วพังนะฮะตอนนี้ซ่อมกันไปแล้ว
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็พวกเราก็รับซ่อมมอเตอร์วาล์วนะฮะอ่า
เออโปรโมทอีกแล้ว
อ่า ที แซด เอ็ม สายสายเทา
สายเทาสายเหลือง
ทีแซดอาร์ สายเหลืองสายน้ำเงิน
สายสายเหลืองสายเหลืองน้ำเงิน
อ่า วี อาร์ ก็รับ
สายเขียว <laughs>
นะครับอ่าสภาพ
ก็
อ่ะว่าไงว่าไง
เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดีพี่ เอาเป็นชุดหน้าก่อนแล้วกันพี่
อ่า
เอาเป็นแผงคอบนก่อนแล้วกัน
ชุดหน้า ชุดหน้าครับใส่เป็นอ่าแผงคอเดิมนี่แหละแผงคอเดิมเดิมเลยแฮนด์ก็เดิม ใส่เป็นอ่าบูทนะครับบูทรองใส่แกนหน้าเล็กใส่โช้คหน้าเล็กเป็นของโนวานะฮะโนวาแล้วก็ดุมเนี่ยดุมก็เป็นของโนวานะ
อ่า ดุมหน้าโนวาบางคนหน้าโนวา
อ่าเป็นของโนวาหมดเลยแต่จานเนี่ยเป็นของของ วี อาร์วี
ของเดิม
อาร์ รถผมตัวแรกนะฮะตัวแรกแล้วก็เจาะเนี่ยงานมือมือกูเลยเนี่ยทำเองเนี่ย นะครับเจาะไล่รูไปจานเอียงด้วย
เพื่อให้มันใส่ดุมโนวาได้
อ่าแล้วก็เสือกเจาะเอียงด้วยเบรกทีกินไปข้างนึง
<laughs>
แล้วก็เป็นอ่าปั๊มนะครับปั๊มเบรกเป็นของ ที แซด เอ็ม เอามา mix mix ยำยำกันนะฮะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยยำกันเท่าไหร่เลยยำตอนคืนซะมากกว่า
อ๋อ
นะแล้วก็จะมีขาคาลิปเปอร์นะครับขาคาลิปเปอร์ที่เป็นเหล็กโง่ๆต่อออกมานี่นะฮะ ก็ทำเองนี่แหละก็ยังใช้ได้นะฮะ
<laughs> ก็ยังไม่ตายนะ
เออยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะฮะ
<laughs> ก็
อ่า อ่า
ส่วนท่อละพี่เป็นยี่ห้ออะไร
ท่อยี่ห้ออะไรอันนี้ไม่รู้เกิดไม่ทันนะครับ
อะไรเนี่ยซูเปอร์ไบค์เหรอ
คือคือไอ้ท่อเนี่ยตัวท่อผมเกิดไม่ทันแต่ว่าไปซื้อมาไปได้มาในราคาน่าจะพันห้าไม่ไงนี่แหละได้มาพันห้านะครับจากแถวแถววัดลาดประดุกอะแถวแถวนู้นนะครับเห็นว่าทรงมันแปลกดีทรงมันแปลกดีแล้วคิดว่ามันเก้าศูนย์ไงเราก็เลยซื้อมา
เพราะมันสองปลายใช่ไหม
ก็มีคนขอซื้อ อ่ามีคนขอซื้อนะไม่ขายนะครับเก็บไว้เพราะว่ามันค่อนข้างจะหา
ให้พันแปดจะขายป่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งหายากเคยมีคนให้สองพันห้ายังไม่ขายเลย
อ๋อนึกว่าแบบโหนึกว่าจะตบมุกหน่อยแบบว่าไปตั้งแต่สองพันห้าแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะ เอาละเอาละ
โอ้
เอาจริงเหรอ
<laughs>
เอาจริงเหรอ น่า มา มาไงต่อได้เลย
แล้ว ส่วนส่วน หม้อน้ำเหรอพี่
หม้อน้ำหม้อน้ำเออเป็นของเดิมนะครับเนื่องจากว่าใส่ของ วี อาร์ แล้วเนี่ยแล้วขยับลูกไปไซส์สองร้อยเนี่ยของเสื้อ วี อาร์ เดิมมาตั้งก่อนไปไซส์สองร้อยทีนี้หม้อหม้อน้ำเดิมมันเอาไม่อยู่ความร้อนมันขึ้นก็เลยเปลี่ยนเป็นของ ที แซด ที แซด ก็เดิมนี่แหละเดิมแล้วก็ล้างนะครับผ่าล้างให้ร้านเขาทำให้ก็สยบเรื่องความร้อนไปได้เลยตอนนี้ก็ใส่ลูก ที แซด ไซส์สองร้อยนะครับก็หกสิบเอ็ดมิลก็เอาอยู่ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนี่เกจเกจความร้อนไม่กระดิกเลยฮะ
เพราะว่าไม่ได้ต่อ
ไม่ได้ต่อ ไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้ว นะ
<laughs> ส่วนสเต็ปเครื่องแล้วพี่
สเต็ปเครื่องสเต็ปเครื่องก็อย่างที่บอกไปคร่าวๆนะครับก็คือลูกหกสิบเอ็ดมิลหกสิบเอ็ดมิลแล้วก็ทำฝาประมาณ สิบหกจุดห้า ซีซีนะครับอ่าก้านเคยใส่ชักแต่ตอนนี้ถอดไปแล้วเพราะว่าเกลียวมันเสียเกลียวเข้าเหวี่ยงมันเสียเลยไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็อ่า เกียร์เกียร์นะครับส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แต่งหนึ่งสองห้าหกแล้วก็ลีดจะเป็นลีดดำนะครับคาบูเป็นคาบูเดิมเดิมคว้านปากจากสามสิบเป็นสามสิบสามนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับรังคลัตช์ก็เป็นของ ที แซด แต่ว่าอ่าเฟืองเป็นของ วี อาร์
ราคาทีแซดเฟิง วี อาร์
อ่าเพื่อเพื่อให้มันจับหนึบแล้วก็ได้รอบที่จัดขึ้น นั่นนะฮะประมาณนั้นเลยข้างใน
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่
ก็อ่าส่วนสเต็ปของไฟนะครับไฟหน้าอันนี้เต็มใจนำเสนอนะฮะ
เป็นใจนำเสนอ
อ่าแต่กูไม่รู้จะเสนออะไรแล้วไฟดูดีสุดแล้วในรถ
อืม
ก็อ่าสายเป็นประกับ ที แซด เอ็ม นะครับประกับ ที แซด เอ็ม แล้วก็ต่อหาสายกูงมทั้งวันเลยนะก็ก็จะได้เป็นไฟเปิดปิดประมาณนี้นะฮะ
เนี่ยสว่างเหลือเกิน
จริงๆมันจะมีตัวเล็กด้วยแต่ตัวเล็กมันขาดนะฮะแล้วก็มีแบบยิงไฟแบบข้างหน้าเนี่ยกูต่อจนได้กูไม่รู้เหมือนกันต่อยังไงถึงได้แบบนี้ อันนี้อันนี้นะครับในส่วนของปั๊มบนแล้วก็มือเบรกเออมือคลัตช์นะครับทีแรกเป็นสีทองสีทองเห็นมันไม่สวยไง
เป็น อ๋อ
มันแบบเขาก็มีกันเยอะแยะแล้วไงสีทองคือสีทอง
อันนี้กลายเป็นสีเหลือง
เออสีทองเนี่ยสีทองเขามีกันเยอะใช่ไหมไปไหนแล้วก็เจอสีทองสีทองไอเราก็คิดไอเดียขึ้นมาได้ไงเจาะตากแดดสักสองเดือนนะครับเพื่อให้มันได้สีจากธรรมชาติ
มันเป็นไง
อ่ะเป็นไงออกบอลบอลเลยไหม
<laughs> แหมล่อซะซีดเลย
ได้สีธรรมชาตินะฮะเออแล้วส่วนประกับนะครับบางคนอาจจะเห็นเป็นของ ที แซด เอ็ม ใช่ไหม
ใช่มันเชิงคล้าย
อ่า อ่ามันคล้ายๆ ที แซด เอ็ม แต่ความจริงมันเป็นของแกมมานะครับแกมมาร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็ส่วนใต้
ๆมันใช่ร้อยห้าสิบพี่แกมมาเนี่ยมัน
อ๋ออ่า ซี ซี เขาเขียนว่าร้อยห้าสิบไงแต่ไปวัดจริงๆว่าโกงแหละ
<laughs> อ๋อ
นะฮะแล้วก็อ่าในส่วนของบางโคนนะครับบางโคนเป็นของ
<laughs>
ที แซด เอ็ม นะฮะ
อ้าวไม่ใช่เอ็นโปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของที
อ๋อ
แซด เอ็ม นะครับมาเจาะแล้วก็เชื่อมนี่เชื่อมมือนะเนี่ยงานมือนะซีเอ็นมือ
ว่าแล้วทุเรศเหลือเกิน
งาน ซี เอ็น มือ
<laughs>
นะเจาะเองเชื่อมเองอะไรเองนะครับ ส่วนหน้ากากนี่ก็ตามกาลเวลานะฮะเทียม
ก็ เก่าๆแล้ว
เก่าแล้ว แล้วก็กระจกนะครับ
กระจกใส่เหมือนรถผมเลย
กระจกเป็นของ อ่ากระจกมันเป็นกระจกนินจา
อ่าใช่ใช่ทรงนินจา
มันใส่ไปกันตำรวจมองเหี้ยอะไรไม่เห็นหรอก
เหมือนกันแหละ
ใส่ไปกันตำรวจ
อืม
แต่จริงๆเจอตำรวจผมก็วนกลับผมก็ไม่เข้าไปนะ ก็ไม่รู้จะถามทำไม นะครับแล้วก็อ่ามีคนสงสัยว่าท้ายอ่ะ ของอะไร
ใช่ใช่มีหลายคนถามอยู่
อ่า ใช่ใช่หลายคนเลยฮะถามเยอะเหลือเกินว่าของอะไร
ของแดดหรือเปล่าพี่อะไรงี้อ่ะ
มันเป็นของ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเขาก็สงสัยกันอย่างนั้นแหละแต่จริงเป็นของ เอ็น โป ฮะ โดยอ่ากาบท้ายจริงๆเนี่ยของเดิมมันครึ่งนี้แล้วเขาก็ของ เอ็น โป มาตัด
อ๋อ
แล้วถ้าถามว่าทำที่ไหนคือผมแลกกับเพื่อนมานะฮะผมไม่ได้ทำเอง
ไม่รู้แหละแถวไหนไม่รู้จำไม่ได้
เออไม่รู้ไม่รู้ละใครทำเออผมแลกกับเพื่อนมานะฮะ
เออเหมือนนาฬิกาแหละ
เออนาฬิกาอันนี้ไม่ได้ยืมเพื่อนกันเราแลกเพื่อนมา
อ๋อ
ไอเราไม่หาได้สัตว์
<laughs>
นะครับส่วนเรื่องระบบไฟก็ย่อนะครับย่อย่นทั้งคันเลยนะฮะ
ไม่เหลืออะไรเลย
ก็เหลือแค่ระบบจุดระเบิด
อ่า
แค่นั้นเองนะฮะ
อ่า ฟังเสียงนะพี่
อ่าได้ได้ได้อ่าดูผลงานมอเตอร์บางพวกเราได้นะฮะ
อ่า
อาจจะเปิดแล้วนะ
อ่า เปิด
อ้าวดูกันทันหรือเปล่าเอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
เผื่อดูกันไม่ทันนะ
นี่ไง
นะครับมันก็จะออกรีบๆอย่างนี้ทีแรกมันจะช้ากว่านี้นะครับก็ส่งมาซ่อมกันได้สำหรับของใครที่มันอืดอืดช็อตหรือว่าอ่ามอเตอร์ไม่หมุนไม่ทำงานนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับวงจร วงจรชิปตัวเล็กๆหรือตัวใหญ่ๆของมันเนี่ยเราซ่อมได้นะฮะ พวกแผงวงจรเล็กๆอ่ะซ่อมได้แต่ตัวใหญ่ๆอ่ะถ้ารู้ว่าพังไม่ต้องเอาส่งมาเพราะมันซ่อมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะฮะมาแล้วเรามาฟังเสียงกันนี่ช่องใครเนี่ยช่องกูหรือช่องน้องอาร์ม
<laughs>
พูดเป็นช่องกูเลย ก็ไม่น่าเอาสายรัดมาให้เกะกะรถ
อ่า ดับดับดับ
อ่าพอนะฮะแถวนี้มันซอยนครเดี๋ยวเขาเล่นเจ้าของรถได้
<laughs>
นะระแวงเหมือนกัน
อ่า โอเคก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็
อ่าใครใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องอาร์มดึงดึงดึงกูไปตอบ
อืม
คือให้เขาถามกูแล้วเดี๋ยวก็ตอบแทนก็ได้
<laughs>
นะฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ
ครับผมตามนั้นเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับผม